โอ เอ็ม จี เพจดังแฉแรงนักแสดงซีรีส์วายถูกต้นสังกัดฉีกสัญญาหลังลูกเมียวีนถึงกอง แอบซุกลูกเมียนานนับปี สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกหก แฟนเพจจับโป๊ะดาราได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาเกี่ยวกับนักแสดงซีรีส์วายแอบซุกลูกเมีย โพสต์ดังกล่าวเขียนข้อความว่าพระเอกซีรีส์วายเหมือนจะดัง แอบซุกเมียอยู่กินกันเป็นปี เมียแผลงฤทธิ์จนเสียงานต้นสังกัดทนไม่ไหวฉีกสัญญาทิ้งเตรียมดับ มีเมียไม่ผิดนะกราแต่ทั้งเมียทั้งแม่ เข้ามาวุ่นวายในกองจนงานพังแกว่าสมควรหรอ หลังจากนั้นต่างมีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายไม่ว่าจะเป็น มีเมียแล้วมันผิดตรงไหนวะทั้งๆที่มันเรื่องส่วนตัวมีเมียผิดไหมไม่รู้ แต่เมียแผลงฤทธิ์เลยเสียงานปะคะจากที่อ่านมา เมียวินเมียอาละวาดจนเสียงานค่ะคนสองคนทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวก็จริง แต่เสียหายยกกอง